大家好สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องมีเรื่องแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอมาทำ react อีกหนึ่งรายการนะฮะที่หลายๆคนเนี่ยขอเข้ามาเยอะมากเลยนะฮะนั่นก็คือรายการ Youth and Melody นั่นเองนะครับ ซึ่งมีสาวๆ BonBon Girls สามศูนย์สามเนี่ยได้ไปร่วมรายการในครั้งนี้ด้วยนะ บอกว่าตอนนี้เข้าสู่ อี พี ที่ แปด แล้วนะครับของรายการนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเองไม่ได้ดูรายการเต็มๆสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะดูแค่ cut scene ของน้องๆ BonBon Girls เท่านั้นนะครับ ซึ่งใน อี พี นี้นะครับต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยขอเข้ามาเยอะมากว่าอยากให้ทำ react เพลงนี้นะฮะก็ต้องบอกเมื่อวันเสาร์ระหว่างที่รายการ on air เนี่ยโอ้โหเทรนด์ทวิตเตอร์ของสาวๆเนี่ยโอ้โหขึ้นเทรนด์เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเลยนะฮะโดยเฉพาะเทรนด์ของน้องเนเน่ของเรานะครับต้องบอกว่าฮอตมากๆจริงๆ แล้วก็ใน stage เนี้ยคือสาวๆทำได้ดีทุกคนจริงๆนะครับแต่จะบอกว่าผมเองอ่ะคือดูไปแค่แวบเดียวเท่านั้นนะครับยังไม่ได้ดูโชว์เต็มๆของน้องๆนะครับแต่เมื่อกี้แอบเห็นรายการเนี่ยลงเวอร์ชัน Focus Cam ของเนเน่เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูทั้งสองคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าน้องๆเนี่ยจะปังกันแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่าครับอ่ะมาละอืมเหมือนใน stage นี้น้องจะใช้เพลงหงไฟหงนะมีใครเคยดูปะหนังเรื่องหงไฟหงสมัยก่อนโอ้โหเจ้าเย่ลำกระบี่ดีเดี๋ยวเปิดเสียงหน่อย
豪气面对万重浪，
โหชุดซิลิน
热血像那红日光，
โหเสียงยี่จิน
胆是铁的孤独
อืม
金刚，人生来世上，
เสียงแน่
正义当自强，壮志从不分男和女。
โห
我愿这世上人人都自强，从心去歌唱，
โอ้โห
做自己的光。
คือท่าน้องๆแข็งแรงมากอ่ะ
愿海天为我去能
โอ้ my god
量，去开天辟地，
โอ้ขนลุกเสียงยี่จิน
为我理想去闯。
โอ้ยนี่โอ้เสียงดีมากอืมโอ้โหลูกนี้ซีลินสวย
都自强，
โอ
自信去歌唱，做自己的光。
้ อื้อหือโอ้พี่ฟันอืมเหมือนมีคนบอกว่าเจ้าเย่แบบมีเจ็บนะใน stage เนี้ย
让海天为我去努
โห
量，去开天辟地，为我理想去闯。
โอ้ inner ดีมาก
高壮又看碧空，广阔好气扬，人生本来当自强。
โอ้ชอบช็อตนี้
我愿这世上
อ่ะ นี่ไง
人人都自强，自信去歌唱，做自己的光。我愿这世上
อืม อืม
人人都自强，
อืม โอ้ชอบลายนี้มาก
自信去歌唱，做自己的光。
อืม นี่คือท่ามวยยงชุนเลยอะยงชุน ดี อืมโหเน่ดีมาก จบแล้ว ดีเนาะชอบอะคือเหมือนน้องๆเองก็มีพื้นฐานของการเรียนมวยวงชุนมา เพราะฉะนั้นเหมือนการมา on stage ก่อนมาโชว์ท่าทางต่างๆมาเลยดูแบบมันไม่เคอะเขินอะแล้วมันดูแบบเป็นธรรมชาติอะดีมากแข็งแรงมาก โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูในเวอร์ชัน Focus Cam ของเนเน่ดีกว่านะฮะ ไป อ่ะ อันเนี้ยใน stage เนี้ยคือเราแอบเห็นรูปที่แบบเขาปล่อยมาช่วงที่เขาถ่ายรายการอะที่เป็นเนเน่หุ่มว่าหุ่มอะจำได้ปะ
傲气面对万重
อื
浪，
ม
热血
แต่นี่คือน้องน่าจะแบบมือน่าจะหายเป็นปกติแล้วมั้ง แต่เจ้าเย่อะมีปัญหา
大世界
โห
大不如
เสียงหวานมากอ่ะ
激荡，人生来世上，就应当自强。壮志从不分男和女。
อื ม
我愿这世上人人都自强，自信去歌唱，做自己的光。
อืม
让海天为我去
โอ้โหเสียงอีจินนี่คือแบบ
去开天辟地，为我理想去闯。一波高壮，又看
เข้ามากอ่ะ อืม
霓虹，广阔好夕阳。人生本来当自强。
โอ้เพอมาก
当不英雄人人去栋梁，我也
โอ้ย inner น้องไม่หลุดเลยอ่ะ
用我来点热，照出千分光。
อืม
多愿这世上，人人都自强，
อืม
心去歌唱，做自己的光。
อันนี้เป็นจังหวะที่แบบอีฟานไปโชว์ แต่เราชอบท่อนที่แบบเขาประสานกันนะ อีจินกับเนเน่อะคือเสียงมันเข้ากันมากอ่ะ
让海天为我去能量，去开天辟地，
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
为我
นี่
理想去
นี่อีฟานไปโชว์แล้วอีฟานไปโชว์
闯。一波
นี่ไง
高壮，又看
เนี่
霓虹，
ย
广阔好夕阳。人生本来当自强。我愿这世上，
อืม อ่ะ
人人
ขึ้นท่าละ
都自强，自信去歌唱，做自己的光。
อืม
我愿这世上，
โอ้โห เนี่ยเราชอบท่อนนี้มากอะที่ยืนกันเป็นสามเหลี่ยมอะ
人人都自强，自信去歌唱，
นี่ไงนี่ไง
做
ท่ามวยยงชุน
自己的光。
ดี ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ stage ของ BonBon Girls ในรายการ Youth and Melody นะครับ ซึ่งใน อี พี นี้น้องๆหยิบเพลงหวงเฟยหงนะครับมา rearrange มา cover ใหม่นะครับในเวอร์ชัน BonBon Girls ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชันที่มีความผสมผสานระหว่างความทันสมัย แล้วก็ความเป็นจีนโบราณอยู่มากๆเลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วน้องๆแต่ละคนนะจะมีเสียงแต่เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะพอมาร้องในแต่ละท่อนแต่ละท่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันให้อารมณ์ที่แตกต่างกันมากๆเลยนะ อย่างอี้จินเนี่ยก็จะร้องในสำเนียงที่แบบมีความจีนโบราณหน่อย มีความเป็นแบบจีนย้อนยุคนะฮะ ส่วนการ perform ของ stage นี้นะครับน้องๆได้เอาศิลปะการต่อสู้มวยยงชุนที่ตัวเองได้แบบไปร่ำเรียนมานะครับ ต้องบอกเลยเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากๆ แล้วก็น้องๆทำออกมาได้แบบแข็งแรง แล้วก็ มันดูเป็นธรรมชาติอะมันดูแบบไม่เคอะเขินแบบไม่เก้งก้างอะคืออย่างเงี้ยเราเห็นได้เลยว่าแบบน้องๆมีพื้นฐานในการออกท่าทาง มีพื้นฐานในการแบบเรียนมวยยงชุนจริงๆอะเพราะฉะนั้นแบบการที่แบบน้องๆหยิบท่าขึ้นมาใส่ในโชว์นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้น้องๆแข็งแรงแล้วมันทำให้โชว์ออกมาได้ดีมากๆจริงๆ ส่วนเรื่องการร้องใน stage นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะสำหรับน้องๆนะเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ต้องใช้เสียงที่มัน มันมีความเฉพาะตัวแล้วมันเป็นเพลงจีนโบราณด้วยกว่าที่แบบโน้ตแต่ละตัวที่ต้องไปแตะคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ โดยเฉพาะเนเน่นะคะเพราะว่าเพลงจีนอ่ะมันค่อนข้างเป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอ่ะการที่แบบจะร้องให้ได้สำเนียงจีนอ่ะคือมันยากมากๆเลยนะ แต่การที่แบบร้องออกมาแล้วมันทำให้เพลงเพราะเนี่ยอันเนี้ยก็คือต้องชื่นชมจริงๆว่าน้องๆทุกคนอ่ะคือร้องได้แบบเอาเพลงนี้อยู่มากๆเลยอ่ะแต่ที่ต้องชมแบบจริง ๆ เลยนั่นก็คือต้องยกให้อีจินนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าอีจินเป็นคนที่ร้องออกมาแล้วมันมีความจีนโบราณมากๆอ่ะแล้วมัน inner ของน้องเวลาร้องอ่ะเออมันดีอ่ะเรารู้สึกว่าฟังแล้วเราชอบเลยชอบอีจินมาก เอาล่ะงั้นก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆ อย่าลืมเข้าไปช่วยกันดู แล้วก็ช่วยกันเชียร์น้องๆ BonBon Girls ในรายการ Youth and Melody กันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ แปด แล้วนะฮะ ยังไงถ้าเกิดว่าใครไม่เคยดูรายการเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ไว้ให้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบ React เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้ยังไงครั้งหน้าจะมา React อะไรอีกอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ และถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อาร์มด้วยนะ วันนี้อาร์มไปก่อนนะครับ ยังไงไปเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ